ขอต้อนรับสู่รายการ Fast_Fox ด้วยนะครับ skin ของเราก็จะเป็นประมาณนี้ มีดาบ diamond อยู่ตรงข้างหลังนี่นี่ใครเจอก็บอกด้วยล่ะ รู้สึกว่าจะลืมอะไรบางอย่าง ช่างเถอะ ไม่ลืม วันนี้เราจะมารีวิว วิธีลง mod ปืนแบบง่ายๆเลย ไม่ต้องไปทำอะไรให้มากๆ ไม่ต้องใช้โปรแกรมอะไร ยกเว้น MCPE Master นี่แหละครับ เรื่องง่ายๆนี่ ผมจะมารีวิว mod ปืนนั่นเลย ใช้ได้จริงล่ะ อันนี้เรื่องจริง ผมจะทำให้ดูว่ามันจริง นี่ มันจะเป็นรูปอย่างนี้ HUNTER อันนี้แหละ แล้วเราก็จะเห็นมันเป็นอย่างนี้ เวลาเรา ตอนแรกก็ต้องเข้า Resource Pack ก่อน รูปมันจะอยู่ประมาณอัน ท้ายๆเนี่ยแหละ แล้วเราก็ติ๊กไปเลย แล้วมันก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้ แล้วเราก็มา อันนี้ แล้วมันก็จะอยู่ข้างล่างเช่นกัน แล้วเราก็ติ๊กไป ถ้ามันอยู่ข้างบนแล้วเราก็ติ๊กดู ถ้ามันมีเครื่องหมายลบ อันนี้ไปกด ถ้ากดแล้วก็คือมันจะลงไปข้างล่างอีกทีหนึ่ง ดังนั้นเราจะมา ลองดูกันดีกว่า ผมจะใช้ seed 999ทุกครั้งเลยล่ะ ถ้าจะลองอะไรบางอย่างอะนะ เพราะมันเป็น seed ที่มีหมู่บ้าน ชอบ seed นี้ดี เชื่อผม อันนี้มันมีจริงๆ เปิดมาแล้วมีหมู่บ้านเลยแหละ ตกลงจะมารีวิว seed หรือว่าจะมา ลง mod ปืนกันแน่เนี่ย อันนี้ไม่ใช่ mod มันเป็นแค่ add-on เท่านั้น ส่วนใคร ที่รู้กันแล้วก็ ดูไปก่อน ส่วน คนที่ยัง ไม่รู้แล้วก็ ดูไปจนจบละ คลิปนี้อาจจะมีความยาวหรือไม่ก็มีเสียงรบกวนบางอย่าง อาจจะเป็นเสียงน้ำหรือไม่ก็เสียง อะไรนะ พัดลมหรือไม่ก็เสียงทีวี แต่ตอนนี้เงียบกริบเลยละ เดี๋ยวจะเอาปืนมาให้ดู ยิงแรงจริงๆล่ะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ปุ้ง ถึงมันมาจากธนูก็เหอะแต่ผมชอบใช้มัน มันแรง ชื่อมันยังชื่อเป็นธนูอยู่เลย เนี่ยมันอยู่ในล็อกของธนู แต่อันนี้เป็นของดาบไม้นี่ ดาบไม้จะทำเป็นไม้กระบอง ส่วนอันนี้ดาบหินทำเป็นมีดสั้นๆ ดาบทองเป็นมีดยาวขึ้นมานิดนึง ส่วนดาบเพชรนี่แหละ มีดถูกใจเป๊ะๆเลย อันนี้ไดนาไมต์ระเบิดได้แม้กระทั่งในน้ำเลยจะขอบอก สำหรับบางคนที่ทำไม่ได้ ลองทำไปก่อนนะคะ เดี๋ยวผม จะทำเลย เอื้อ โอ้ my god ตุ้ม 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 ตรงนี้เนี่ยผมชอบละเลงมันมากเลย ไปถึงไหนแล้ว แม้แต่ในน้ำยังป้องกันไม่ได้เลย จะทำให้ดูเลยล่ะ อันนี้คือในน้ำใช่ไหม เฮ้ยทำไมครั้งนี้มันป้องกันได้ล่ะ นี่ไงครั้งนี้ป้องกันไม่ได้ขุดหลุม เรื่องจริงนะ อันนี้ไม่ใช่เอฟเฟกต์เลย งั้นลองยิงไม้ให้ดูแล้วกัน ตุ้ม ยิงวัว ตุ้ม แต่ละตัวจะตายหมด งั้นลอง iron golem ดูสิ ส่วนถ้าทุกคนไม่เห็นกระสุนนี่ สังเกตอันกลมๆนี่เลย มันจะเขียนว่าเป็นลูกธนูแหละ ลองยิง ทุกคนลองยิงดูสิ ถ้าเกิดว่าทำอย่างเงี้ย แล้วรีบกดปล่อย ลองไปดู ผลงาน ทุกคนก็จะเห็นกระสุนมัน วิ่งอยู่ แต่บางครั้งมันอาจจะวนกลับมาก็ได้ นี่ลักษณะของกระสุน ดูให้ชัดนะครับ ดูให้ชัดก่อน ผมเคยโดนแล้ว ยิงค่อยๆอย่างเงี้ยอยู่ดีๆมันก็พุ่งกลับมา อู้ อ้าวทำไมเลี้ยวลงไปอ่ะ ลองยิงอันนี้ดิ ปุ้ง มันจะตกลงมาเมื่อไหร่ก็เรื่องของกระสุน พุ่งขึ้นไป พุ่งขึ้นไป หายไปไหนแล้ว พุ่ง มันอาจจะล่วงไปแล้ว เดี๋ยวเพิ่งมาดูเรื่องเลยสาระ ต้องเอา snowball มา อันนี้มาจากลูกบอล snow นะ เอาไว้แกล้งเพื่อนก็ได้แล้วแต่ เครื่องของบางคนอาจจะใช้ไม่ได้นะ snowball นี่ แต่ใช้ไปใช้มาอาจจะได้แหละเครื่องผมตอนแรกก็ใช้ไม่ได้ แต่ตอนหลังๆนี่สิครับใช้ได้เลย มันก็แบบว่าไม่เท่าไหร่นะ น่าจะเท่ากับแรงระเบิดของ creeper นี่แหละ อยากทำลายไอ้ต้นไม้ต้นนี้จริงๆ ลองยิงบนฟ้าดูสิ มันจะลงมาไหม หรือ หายลับฟ้าไปเลย เฮ้ย อะไรกัน เอาละ ส่วนของพวกนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิม แค่มีอะไรบางอย่าง งั้นครั้งนี้ลองใช้ของอาบยาดูสิ นี่ ถ้าจะมายิงกระสุนติด night vision กัน จะมีควันไหม ว้า มี ผมขอแนะนำเลยนะ ถ้าคนไหนอยากทำแบบว่า เหมือนควันอะ ให้มันเหมือนเป็น missile ควันๆอย่างเงี้ย แนะนำเลยให้ใช้ ไอสีเทาๆสีขาว ลองดูสิสีขาวเป็นไง ตื้อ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  นั่นไง อันนี้ไงเหมือนควันของแท้เลย มันเหมือน แต่ ทุกคนอย่าหลงดอกธนูนะว่า มันจะใช้ไม่ได้ แต่ความจริงก็ใช้ได้จริง เฮ้ยยิงมาบูบ เหมือนการทำงานหนัก งั้นทีนี้ โอ้โอ้ผมเสียเวลาไปมากหลายนาทีแล้วนะเนี่ย แล้วก็ ผมจะไปดูวิธีการลงเลยล่ะครับ มาลงง่ายๆ เฮ้เรื่องง่ายๆขนาดนี้ สักไม่กี่นาทีน่าจะเสร็จละ ผมนี่รีวิวเพลินจริงๆเลย ส่วนเอฟเฟกต์ ชื่อของผมก็ไม่ได้ลงไว้หน้าคลิปนั่นแหละ ลงไม่เป็น หรือ เพราะว่าไม่สามารถทำอะไรได้เลย ให้มันเป็นตัวหนังสืออะไรอย่างเงี้ยทำไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ แล้วก็ อย่างนี้แหละ ตัวบ้าเลยเนี่ย ภายหลังแล้วกัน ทุกคนก็จะเห็นมันเป็นภาพอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็แค่ไปที่ add on เลย add on แล้วก็ เลื่อนไปเรื่อยๆ เลื่อนไปเรื่อยๆเลย มันน่าจะอยู่ประมาณอันสุดท้ายเนี่ยแหละ มันจะเขียนว่า A S S A S S I N S แล้วก็มี underscore C R E E D underscore V E A P O N S อันนี้แหละ กดไปเลย กดไปแล้วมันก็จะมี แบบว่าหน้าตาคล้ายๆรอยสลามในกระโดดก่อน เด้ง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  ทำคลิปเสียจริงๆไอ้สลามนี่ มันนี่มัน โอเค มันก็จะเป็นอย่างนี้ ตรงนี้ ตรงปุ่มสีส้มๆที่เห็นนี่ สำหรับคนที่ไม่ได้ดาวน์โหลดแล้ว มันขึ้นคำว่าอะไร น่าจะเป็นคำว่าดาวน์โหลดนั่นแหละ แล้วโหลดแป๊บเดียวได้จริงๆ ผมบอกเลยจริงๆเลยครับ งั้น ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วย ถ้ามีคำพูดกับคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะ บาย